ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นวิชาภาษาไทยค่ะ ทักษะภาษานะคะ จะเป็นข้อที่5นะคะ ในหน้าที่14เนาะ คราวนี้นะคะในหน้าที่5เนาะ ขอโทษค่ะ ในหน้าที่14นะคะ ข้อที่5 ข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าเติมคำที่ประสมด้วยสระเอียนะคะหน้าตาของสระเอียเนาะ ในกลีบดอกไม้ให้ถูกต้องนะคะ คราวนี้สระเอียนะคะ สระเอียที่นักเรียนรู้จัก สระเอียที่นักเรียนรู้จักนะคะ ก็จะต้องผสมด้วย สระเอ เห็นไหมคะ สระอี แล้วก็ มียอยักษ์ นะคะ แล้วตรงนี้เราจะใส่พยัญชนะลงไปนะคะ คราวนี้ สระเอียนะ เป็นสระผสมนะคะ ผสมด้วยสระเอ สระอี แล้วก็ด้วยยอยักษ์อีกหนึ่งตัว คราวนี้ค่ะ ในฝั่งนี้เป็นรูปดอกไม้เลยนะคะ ที่กลีบใบ กลีบดอกนะคะ มีทั้งหมด5คำ ให้นักเรียนหาพยัญชนะตัวใดก็ได้ เอามาเติมนะคะ เติมในตรงกลางของสระเอียนะ เพื่อที่เราอ่านเราก็จะเป็นคำ เช่น คุณครูอยากเขียนคำนี้มีสระเอียให้แล้วนะคะ ทีนี้คุณครูอยากเติมสอเสือลงไป สมมุติคุณครูเติมสอเสือลงไป คำนี้ก็จะอ่านว่าอะไรคะ คำนี้ก็จะอ่านว่า สอ เห็นไหมคะ เอีย เสีย ดูนะ เห็นไหมคะ คุณครูเติมสอเสือลงไป คำนี้ก็จะอ่านว่า สอ เอีย เสีย เสียงแรกที่นักเรียนเปล่งจะเป็นเสียงของพยัญชนะต้น เดี๋ยวเราทบทวนไปเรื่อยๆนะคะ เสียงแรกที่นักเรียนเปล่งจะเป็นเสียงของพยัญชนะต้น เสียงที่2จะเป็นเสียงของสระ ในคำนี้จะมีแค่พยัญชนะต้นและสระเท่านั้น เห็นไหมคะ จะไม่มีตัวสะกดเนาะทีนี้นักเรียนได้1คำนะ นักเรียนก็เขียนลงไปได้เลยตามคุณครูก็ได้นะคะ สอเอียเสีย เติมลงไป จริงๆนะ อันนี้จะไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ให้เรียนเข้าใจเนาะ จะได้ทำได้นะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ สอเอียเสีย เดี๋ยวครูยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งคำ ถ้าสมมุติคุณครูจะขอใส่พยัญขอโทษ คุณครูจะขอใส่ตัวสะกดลงไปด้วย ได้ไหมคะ ได้นะ ลองดูนะคะ สระเอียตัวเดิมนี่แหละ เนาะทีนี้ คุณครูจะเขียนคำว่า คำนี้ค่ะ ดูนะคุณครูจะเขียนคำว่าอะไร ลองลุ้นดู คำนี้อ่านว่าอะไรคะ เสียงแรกก็คือเสียงของพยัญชนะต้นพอ สระเอีย พอ เอีย เห็นไหมคะ งอ พอเอียงอเพียง อันนี้เป็นคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะคำว่าเพียงคำนี้นะมีสระ แล้วก็มีตัวสะกดก็คืององูนะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนจะอ่านนักเรียนก็ต้องอ่านเสียงแรกที่นักเรียนจะเปล่งก็จะเป็นเสียงของพยัญชนะต้นเสียงที่2เป็นเสียงของสระเสียงที่3เป็นเสียงของตัวสะกดรวมกันอ่านว่าเพียงเขียนลงไป พอเอียงงอเพียง เห็นไหมคะได้แล้วนะคะอีก3คำนักเรียนเติมเองนะคะจะใส่ตัวสะกดหรือไม่ใส่ตัวสะกดก็ได้นะคะ คราวนี้ต่อไปค่ะด้านล่าง นักเรียนสังเกตข้อที่อยู่ด้านล่างบ้างนะคะข้างล่างนะจะเป็นข้อที่6นะคะข้อที่6โจทย์บอกว่าเลือกคำที่เหมาะสมเติมในช่องว่างและฝึกอ่านเลือกคำที่เหมาะสมเติมในช่องว่างและฝึกอ่านคำที่เหมาะสมเป็นยังไงก็คือในแต่ละประโยคนั้นๆนะคะในแต่ละเรื่องราวนั้นๆเราจะต้องหาคำไปใส่ให้มันสอดคล้องเพื่อให้คำหรือว่าประโยคนั้นสมบูรณ์อ่านแล้วเข้าใจได้ง่ายนะคะคราวนี้ไปดูข้อที่1ค่ะ คนอ่อนเพลียเพราะจุดจุดจุดเหงื่อ คนอ่อนเพลียเพราะอะไรเหงื่ออีกบรรทัดหนึ่งสุนัขจุดจุดจุดแผลเพราะบาดเจ็บนักเรียนสังเกตนะคะเขาจะมีคำมาให้เราเห็นไหมก็คือคำว่าเลียกับคำว่าเสีย ข้อที่1นักเรียนจะเอาคำอะไรไปเติมก่อนลองอันนี้ก่อนก็ได้ลองใช้คำว่าสุนัข นิสัยสัญชาตญาณของสุนัขเขาจะใช้อะไรเลียแผลเมื่อเขาบาดเจ็บ นะคะคุณครูพูดไปแล้วเนี่ย <laughs> สุนัขอะไรแผลคะ ถูกต้องค่ะสุนัขต้องเลียแผล นะคะถ้านักเรียนจะเขียนคำว่าสุนัขเสียแผลเพราะบาดเจ็บมันก็จะฟังแปลกๆอาจจะไม่ใช่ใจความที่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะนักเรียนก็ต้องเติมคำว่าเลียลงไปก่อน ลอเอีย เลีย ไหมคะเลียแผล คำนี้เขียนแล้วเราอาจจะติ๊กของเราไปไว้ว่าคำนี้เราเขียนแล้วต่อไปเหลืออีกแค่คำเดียวแล้วก็เหลืออีกแค่หนึ่งคำที่เราจะต้องเติมลงไปตรงนี้เนาะ อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะคนอ่อนเพลียเพราะเสียเหงื่อนักเรียนเคยไปออกกำลังกายเหนื่อยๆไหมเหงื่อออกเต็มตัวเลยเราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากเลยอ่อนเพลียมากเลยนะคะนั่นแหละเพราะว่าเราเสียเหงื่อออกไปจากร่างกายนะคะ สอเอียเสีย โอเค เรียบร้อย1ข้อนะ ในข้อ6ใหญ่นะคะ มีทั้งหมด4ข้อเนาะ นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ต่อไปเราจะไปข้อนี้ค่ะ เราจะไปข้อที่7นะ ข้อที่7นะคะ คราวนี้ในข้อที่7อะค่ะ มันจะเป็นบทอาขยานของชั้นป.2 นะคะ ทีนี้ในบทเรื่องกาดำจะอยู่ในเล่มนี้ค่ะ จะอยู่ในเล่มวรรณคดีลำนำนักเรียนลอง คุณครูให้ไปแล้วนะ นักเรียนลองเปิดไปดูนะคะ มันจะอยู่ในหน้าที่4มันจะอยู่ในหน้าที่4เลย ดูคู่กันก็ได้เนาะ คราวนี้นะคะ นักเรียนก็อาจจะลองฝึกอ่านก่อน1ครั้ง แล้วค่อยมาทำตรงนี้นะคะสมมุตินักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุตินักเรียนอ่านเรียบร้อยแล้ว เราจะมาดูกันว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ ข้อที่7โจทย์บอกว่าอ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่างในวงเล็บบอกว่าจากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำบทที่1เรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ ก็คือเรื่องกาดำนั่นเองเนาะทีนี้มีคำว่าเหยื่อค่ะมีคำว่าเผื่อแผ่ มีคำว่าเพื่อน มีคำว่าพวกพ้อง แล้วก็มีคำว่าน้ำใจ ทีนี้พอเราฝึกอ่านแล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้เลยนะ เหมือนเราเอาคำนี้มาเติมในช่องว่างที่มันหายไป อาจจะสังเกตจากคำพวกนี้ก็ได้แล้วมาเติม หรือเราอาจจะไปดูใน วรรณคดีลำนำของเราก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนได้มาโรงเรียนนะ คุณครูก็จะให้ ท่องนะ แล้วก็ เราจะท่องอาขยานกันทุกวันเนาะก่อนกลับบ้านนะคะ ซึ่งคำอาขยานพวกนี้ค่ะ มันจะเป็นคำคล้องจองที่มันจะทำให้นักเรียนจดจำคำได้ง่ายๆนะ ถ้าปีที่แล้วเนาะใครได้เคยได้ยินพี่ป.2 นะคะ ห้องเราใกล้กันอาจจะได้ยินพี่ป.2 ท่องอาขยานเนาะนะคะ ก็คือจะเป็นบทนี้แหละนะคะทีนี้ค่ะ นักเรียนไปดูกันนะ กาดำ กาเอ่ยกาดำอันนี้ไม่ต้องเติมค่ะ ต่อไป รู้จำ รู้จัก รัก รักอะไรเอ่ย ถ้าเราได้อ่านเราจะรู้ละนะคะ ได้ ได้อะไร เผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนอะไร ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารัก จุดจุดจุด กระไรหนา การ จุดจุดจุด แนะพ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย นักเรียนลองดูนะคะ เนาะ ลองฝึกทดลองทำด้วยตัวเองก็ได้นะคะ หรือ หันไปแอบถามกระซิบถามแม่กระซิบถามพ่อหรือพี่นะคะ ว่าอันนี้ใช่หรือไม่ถูกหรือเปล่านะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ